เกิดชนิดที่เห็นชัดเป็นสันทิฏฐิโก ส่วนอย่างนู้นมันต้องว่าตามเขาว่า คนเดียวกันด้วยแล้วคนเดียวไปเกิดด้วยมันก็กลายเป็นเรื่องมีตัวตน พวกที่ถืออย่างนั้นก็ต้องเลยไปมีตัวตนไปมีตัวตนที่หยุดเวียนว่ายตายเกิด แบบหนึ่ง ไปอยู่เป็น ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรอะ ไปอยู่อย่างชนิดที่เป็นบรมสุข ส่วนตัวตนเวียนว่ายตายเกิดแห่งตัวตนในพุทธศาสนานี่มันก็ ไม่มีตัวตนนี่ตัวตนเป็นเพียงความคิดเขลาๆโง่ๆความเข้าใจผิดเกิดเป็นตัวตน นั้นเป็นสิ่งที่ต้องทำลายเสีย จิตไม่มีความรู้สึกว่าตัวตนจิตไม่มีความทุกข์เลยก็พอแล้วก็เหลืออยู่แต่จิตที่ไม่มีความทุกข์เลย จนกว่ามันจะหมดเหตุหมดปัจจัยดับไปเช่นร่างกายมันดับไปจิตมันก็ตั้งอยู่ไม่ได้มันก็พลอยสลายไป แล้วก็ไม่ต้องพูดว่าไปไหน เหมือนกับตะเกียงดับเนี่ยไม่มีใครบอกได้ว่าไฟของตะเกียงนั้นมันไปไหน จิตที่หมดเหตุหมดปัจจัย ไม่มีที่ตั้งที่อาศัยแล้วมันก็ดับ เหมือนตะเกียงที่ดับที่ไม่มีใครบอกได้ว่ามันไปไหน นี่ความหลุดพ้นสูงสุดของเรามันจึงอยู่ที่ความดับสนิทไม่มีอะไรเหลือ ส่วนของพวกที่เชื่อเวียนว่ายตายเกิดแบบมีตัวตนมันก็ต้องไปมีตัวตน เป็นโลกเป็นอะไรไปตามเรื่องซึ่งไปดูไม่ได้ก็ได้แต่บอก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 กันมาอย่างนั้นเอง พุทธบริษัทมีความรู้เรื่องเวียนว่ายตายเกิดให้ดีๆ ให้เป็นแบบของพุทธบริษัท ทีนี้แบบที่ถือกันอยู่อย่างนั้นมันก็มีเข้ามาเป็นวัฒนธรรม จากประเทศอินเดียเข้ามาในเมืองไทยในเมืองไทยก็มีเวียนว่ายตายเกิดแบบนั้น มีการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้คนที่ตายไปแล้ว หรือให้ตัวเองที่จะตายต่อไป มันก็ต้องปรับความเข้าใจกันให้ดีๆว่ามันพูดกันคนละทีคนละชั้น ความรู้ของพุทธศาสนาต้องการจะให้หมดตัวตน ความรู้ของพวกหนึ่งมันต้องการ ความรู้ที่จะทำให้มีตัวตนอันถาวรตัวตนอันถาวร ซึ่งเขาเรียกว่าปรมาตมันหรือเรียกอะไร กันแปลกๆนะชื่อแปลกๆแต่หมายความว่ามีตัวตนอันถาวร ก็เป็นที่พอใจสิมันพูดเป็นลักษณะบวกนี่มันได้ คนก็พอใจกัน เป็นส่วนมาก ถ้าพูดในลักษณะที่ว่า ไม่บวก ไม่ลบไม่บวก แล้วแต่อิทัปปัจจยตาอย่างนี้ คนฉลาดเท่านั้นที่จะพอใจได้คนไม่ฉลาดไม่อาจจะพอใจความ รู้หรือคำสอนเรื่องอิทัปปัจจยตา แต่พุทธบริษัทมีหลักเป็นเรื่องอิทัปปัจจยตา ขอให้ กำหนดไว้ดีๆ ในการเป็นไปตามกระแสแห่งอิทัปปัจจยตา บางทีมันโง่ขึ้นมา หลงยึดถือบางสิ่งบางอย่างว่าตัวตนเป็นอย่างนั้น มันก็เลยมีตัวตน แล้วก็เป็นความทุกข์ ก็เลย สังเกตเห็น ก็อยากจะหยุดเสียอยากจะเลิกเสีย จึงศึกษาและปฏิบัติเพื่อดับความคิดผิดๆนี่เสียไม่เกิดความคิดเป็นตัวตน ไม่ต้องมีปัญหาเรื่องเกิดแก่เจ็บตายเพราะว่ามันไม่มีตัวตน เกิดแก่เจ็บตายเป็นของร่างกายล้วนๆไม่ใช่ของตัวตนไม่ใช่ของตัวกู ให้เกิดแก่เจ็บตายเป็นของร่างกายล้วนๆตามธรรมชาติเหมือนกับต้นไม้ต้นไม้นี่มันก็เกิดแก่เจ็บตาย อย่างนี้มันก็ไม่ต้องมีความทุกข์เพราะเกิดแก่เจ็บตาย เพราะมีความรู้เรื่องนี้จึงพ้นจากการเกิดแก่เจ็บตาย ได้แก่ความรู้เรื่องไม่มีตัวตนไม่มีของตน จึงได้พ้นจาก ความเกิดแก่เจ็บตาย หมายความว่าความเกิดแก่เจ็บตายไม่ทำให้เป็นทุกข์ได้ไม่มาทำให้เป็นทุกข์ได้ เรียกว่าพ้นอำนาจความเกิดแก่เจ็บตาย ที่จะไม่ให้ร่างกายแก่เจ็บตายนั่นเป็นไปไม่ได้มันเป็นธรรมชาติมันเป็นส่วนของร่างกาย ซึ่งไม่ใช่ตัวกู ส่วนตัวกูนั้นเป็นความคิดโง่เขลาที่ทำให้เกิดขึ้นมาเป็นตัวกู แล้วไปยึดเอาเกิดแก่เจ็บตายมาเป็นของกูมันก็ได้มีความทุกข์สมน้ำหน้ามันเพราะมันโง่ถึงขนาดนั้น ถ้ามองเห็นเรื่องไม่มีตัวกูไม่มีตัวตนมันก็ไม่ต้องเอาเกิดแก่เจ็บตายมาเป็นของตน นี่แหละพระพุทธเจ้าท่านจึงได้ตรัสว่าถ้าได้อาศัยเราเป็นกัลยาณมิตรแล้วสัตว์ทั้งหลายจะพ้นจากความเกิดแก่เจ็บตาย ซึ่งขอร้องให้ช่วยกัน นึกคิดศึกษาหรือสวดมนต์ภาวนาไว้ด้วยว่า พ้นได้จากการเกิดแก่เจ็บตายเพราะมีพระพุทธเจ้าเป็นกัลยาณมิตร เป็นผู้สอนให้รู้ว่าไม่มีตัวตนไม่มีตัวตน จิตที่ไม่มีตัวตนก็พ้นจากความเกิดแก่เจ็บตาย ทีนี้เกี่ยวกับการทำบุญอุทิศให้ผู้ตาย มันมีอยู่ก่อนพุทธศาสนา มันมีอยู่ก่อนพุทธศาสนาพุทธศาสนาเกิดขึ้นในหมู่คนที่เขาเชื่อถือกันอยู่อย่างนี้ พระพุทธเจ้าจะไม่ไปเสียเวลาทะเลาะกับคนพวกนี้ มีแต่สอนว่าการทำบุญอุทิศ ให้ผู้ตายนั้นทำไปในลักษณะ ที่เป็นประโยชน์ แก่มนุษย์ในโลกดีกว่า จะเอาไปเผาไฟจะเอาไปฆ่าบูชายัญจะไปทำอะไรอย่างนั้นมันไม่มีประโยชน์ ท่านมาทำชนิดที่เป็นประโยชน์แก่คนในโลก แล้วอุทิศส่วนกุศลนั้นให้แก่บุคคลที่ล่วงลับไปแล้ว ทั้งที่มันไม่มีจริงแต่บุคคลนั้นมันคิดว่ามีมันรัก มันอดรักพ่อแม่ที่ตายไปแล้วไม่ได้มันนั่งร้องไห้อยู่ ถ้าจะทำให้สมหวังคือว่าอุทิศส่งไปให้ก็ทำ แต่อย่าทำอย่างที่เคยทำกันมา โดยไม่ได้รับประโยชน์อะไร เช่นบูชายัญเผาไฟไปหมดอย่างนี้เป็นต้น มันก็ทำชนิดที่เป็นประโยชน์แก่ สังคมที่มีประโยชน์ในโลกคือคณะสงฆ์ เพิ่มกำลังให้แก่พระภิกษุสงฆ์ ผู้จะสืบธรรมะไว้ในโลกเป็นประโยชน์แก่โลกสืบต่อไป ทำแล้วอุทิศ ส่วนกุศลนั่นแก่บุคคล ที่ตายไปแล้วแม้จะลมๆแล้งๆเพราะแกไม่รู้ก็ตามใจก็ยังดีกว่าถูกกว่ามีประโยชน์กว่า มันมีประโยชน์ในโลกนี้กว่า ข้อนี้ไม่ได้สอนให้ยืนยันว่า มันไม่มี สัตว์ชนิดนั้น หรือไม่มันมีหรือสัตว์ชนิดนั้น บอกให้แต่เพียงว่าถ้าไอ้ความ รักมันกลัดกลุ่มในผูกพัน ในบุคคลที่ตายไปแล้วทำอย่างนั้นแหละทำอย่างนั้นแหละ มันบรรเทาไอ้ความรัก ความทุกข์ ที่เกิดมาจากคนที่ตายไปแล้วได้ เป็นวิธีที่จะกำจัดความโศก เสียเท่านั้นเอง มันไม่เกี่ยวกับความจริงก็ได้ แต่เกี่ยวกับความจริงตรงที่ว่าพอได้